I am ก็ชอบมาก เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ต้องทำอะไรดีว่ะ เอาไอ้ควาย
ไม่
โอ้ย แล้วเกมนี้มีการว่าโอ้ยคิวเท่าไหร่มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก โป้ง โป้ง
ไม่ทันเลย
นี่ตายคู่
ไม่ไอ้ปืนใหญ่เหี้ย
ยิงจนกระสุนหมดอ่ะ
ไม่ได้อดแดกไอ้เหี้ย
I am God ไม่ชอบ I am God ควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งได้ I am God ควบคุมได้ I am God ควบคุม
ไม่
เฮียการคุมทิศทางมันยาก
อดยิงเลยเหี้ย
No I am ก็เกลียดมาก I am ก็จะคุมมัน I am ก็ขอโอกาส No I am ก็เกลียดมาก ทีมแม่งกากว่ะ เนาะภู ทีมมันกากอะเนาะ
อ๋อ
เออเออเออ เออ no โอ้ยแย่งกลางมาอย่างที่เท่เลยอะ แต่ว่ามันต้องปล่อยให้ตายแบบทีละคน
เล่นเหี้ยอะไร
กดยิงเกลือกดยิงเกลือ กดยิงเกลือ แม่งเฮีย ตูม
โอ้ยอดจุกอดได้ธง
ตูม เออเออ เออเออ เฮ้ยเร็วๆอ้าว
อ้าว
I am ก็ชนะแล้ว yes
โอ้ย
I am ก็ที่หนึ่ง เขาในแบบนำติด เขาในแบบเนื้อชันแน่นอน
โอเคขอจบ กัน
I am เกมสุดท้าย ขอแค่เกมสุดท้ายเกมซุ่ม วิดีโอนี้จะจบในทันที I am ก็ชอบสำรวจ เรียบร้อย I am gay
เย้ I am God
I am ก็ชอบสำรวจพื้นที่
โอ้ยเจ็บ
เสมอ ใครข้อเป็นเกย์ เปาะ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 เออเออ เออเออเออ โกทำอะไรสักอย่าง ไปอะไปอะ เอ้ยเนาะ ไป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 
โอ้ย
แล้วพวกมึงฟังเสียงเดียวว่าใครเปิดอะไรอะ พวกมึงฟังเสียงเดียวว่าใครเปิดอะไรอะ
ไม่รู้
มึงไม่ได้ยินเหรอ เนี่ยมึงไม่ได้ยินเหรอ
นั่น
เนี่ยมึงไม่ได้ยินเหรอกูบอกอยู่ว่ามึงได้ยินเสียงไหม ใครเปิดวะ ไม่ต้องละ ไล่มึง ไล่มึงไปเลย
มึงจะโดนอะบ้องอะ
อ่ะกูกดอ่ะ
ไม่
มึงไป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 เลย รำคาญเว้ยรำคาญเว้ย เอาบอลไหมกูภูเอาบอลไหมกู โอ้
จะกัดมือกู
I am God เกลียด มาก I am God ไม่ค่อยชอบเล่นเป็นทีม มึงไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องเลย นิ้วค้างนิ้วค้างเว้ยนิ้วค้างเว้ยนิ้วค้างเว้ย คะแนนเท่ากัน มึง
คะแนนเท่ากัน
อ๋อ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  ตัวอ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าเล่น เกตจักรพรรดิโจชนะ
อ๋ออ๋อ
ขอจบการแค่นี้นะครับสวัสดีครับ